ต้นตระกูลเป็นหมอแคนแล้วก็เป็นหมอพิณแล้วก็เป็นนักตีโปงลางที่มีฝีมืออย่างมาก ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเลือกใช้เครื่องดนตรีชิ้นไหนเป็นตัวนำเสนอ เรื่องแคนเนี่ยเขาก็มีฝีมือในการที่นำเอาไปประยุกต์ใช้กับดนตรีสมัยใหม่ ก็ถือว่าเป็นแนวหน้าของหมอแคน รุ่นใหม่คนหนึ่ง
รุ่นใหม่โอ้ ลูกศิษย์พ่อได้นั่นน่ะ ลูกศิษย์พ่อได้พ่อเพิ่งเห็นมือได้คนนั้นครับผม เราเป็นคนที่ความจำดีลูก คำว่าต้นตระกูลนี่เราสิปอแค้นดีก็ถูกหม่องและตีก็ถูกหม่องเป็นตรงแนว ดีดพิณโป่งล่างครับ คีย์บอร์ดเล่นในเบิดครับต้นตระกูลนี่ครับผม
พี่ต้นก็ผมชอบการ perform ของเขาหน้าเวทีอะไรเนี่ยเขาเอาอยู่เอาคนอยู่ใช่ครับแล้วก็ แบบพี่ต้นก็เป็น แรงบันดาลใจของผมเหมือนกัน
แคนไม่ได้บ่งบอกถึงความเป็นชนบทอีกต่อไป เพราะว่าเสียงแคนหรือแคนที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับฟังก์ชันมันมากขึ้น มันโดนเอาไปใช้ในกับทุกบริบทของสังคมเยอะมากขึ้น มันโดนหลายๆคนเอาไปใช้ให้มันเกิดความร่วมสมัยมากขึ้น ไปใช้ ฝรั่งอาจจะมีเป่าแคน เสียงแคนเอาไปแซมในเพลงฮิปฮอป เสียงแคนถูกนำไปใช้ในหลายๆบริบท ที่ไม่ใช่เป็นเสียงแคนแบบ traditional อย่างเดียวเนี่ยได้ทำให้คนค่อนข้างที่จะเปิดใจกับสิ่งนี้
มีศิลปินหลายคนที่พยายามสร้างตัวตน ด้วยแคนที่เป็นคนยุคใหม่ก็ถือว่า ทำได้ดีแล้วก็เป็นอนาคตได้หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ซันนันทชัย ไม่ว่าจะเป็นอ้นแคนเขียว
อ้นแขนเขียวครับคนหนึ่งครับผมเด้ออันนี้ลูกศิษย์พ่อคนหนึ่งเด้อนี่ก็ได้ครับผม
อีกหลายคนนะกำลังเติบโตขึ้นมาเพราะว่าสื่อโซเชียลเนี่ยมันช่วยทำให้เขา เผยโฉมตัวเองออกมาสู่ชาวโลกได้มากขึ้น
พอฝึกให้กับมือเลยครับบอกกันนี้ครับขอโทษนะครับบอกกันนี้เด้อบอกแบบบ้านเฮาเนาะความบอกความอันอาจสิเพิ่มไปอย่าว่าเด้อครับเด้อบอกเข้ามาบอกกันนี่ก็คือหมายถึงว่าคนหักกันแพงกันเนาะเพิ่นก็นับถือว่าพ่อเป็นพ่อของเพิ่นเนาะเป็นอาจารย์ครับ ในทางเว้าบอกกันนี่ก็คือบังหำน้อยนี่ล่ะเป็นลูกศิษย์ต้นพ่อหลังเทื่อก็มานอนอยู่บ้านพ่อประมาณบ่ต่ำกว่าประมาณอาทิตย์หนึง
ผมก็ไปนอนตรงที่แกนอนนะครับก็อยู่กับอาจารย์สมบัติอาทิตย์กว่าๆเลย
เสียงเบาแล้วเสียงแรง
พอไปอยู่อย่างนั้นเราก็ซึมซับความเป็นพื้นบ้านทำไมเรียนดนตรีพื้นบ้านต้องไปอยู่ในความเป็นท้องทุ่งพื้นบ้านจริงๆเพราะมันไว้ มันส่งเสริมทำให้สิ่งที่เราเล่นสิ่งที่เราเรียนนะครับ มันมีความรู้สึกจริงๆ ผมเองก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์หนึ่งในลูกศิษย์ของอาจารย์คำเมานะครับผมมีโอกาสเรียนกับอาจารย์ตั้งแต่ม.4 ครับแล้วก็ศึกษาเพลง ลายพิณโบราณ จากอาจารย์คำเมานะครับ แต่หลายท่านอาจจะทราบอยู่แล้วว่าอาจารย์เป็นศิลปินที่นำพาเครื่องดนตรีอีสาน ร่วมกับวง Paradise Bangkok เนี่ยไปทัวร์ทั่วโลกมาแล้วเราได้เห็น ถึงศักยภาพของดนตรีอีสานนั้นแล้ว
ก็เป็นวงดนตรีที่ร่วมสมัยที่มีชื่อเสียงในระดับอินเตอร์ นะครับก็เดินทางไปแสดงในต่างประเทศหลายๆประเทศ
จริงๆถ้าเรา รู้ background ของพ่อไสวเนาะท่านเป็นหมอแคนของวงหมอลำสุนทราภิรมย์นะครับซึ่งเป็นวงดนตรีหมอลำเก่าแก่วงหนึ่งของไทยเลยก็ว่าได้นะครับอาจารย์ไสวก็เป็นหนึ่งบุคคลที่เป็นระดับแนวหน้าที่น้องๆหลายๆคนเยาวชนหลายๆคนหรือแม้กระทั่งผมเองเนี่ยมองแล้วว่าโอ้ท่านเป็นไอดอลเหมือนกัน ผมว่ามันก็คือสิ่งที่เป็นกำแพงสมัยก่อนนะครับว่าเอ้ยดนตรีไทยดนตรีพื้นบ้านมันน่าจะอยู่ในโซนของเขาแหละพอมันมาร่วมกับดนตรีที่มันเป็นดนตรีป๊อปมากขึ้นหรือดนตรี ที่มัน mass อ่ะมันจะอยู่ได้ไหมมันจะเคอะเขินไหมอะไรเงี้ยพอกำแพงตอนนั้นมันเริ่มจางลงอะครับ คนก็เริ่มเชื้อเชิญให้เราเอาแคนเอาพิณไปใส่กับดนตรีที่เป็นดนตรีป๊อปมากยิ่งขึ้น แล้วในณปัจจุบันนี้เครื่องดนตรีไทยโดยเฉพาะเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานโดยเฉพาะแคนนะครับ เป็นเครื่องที่ค่อนข้างเชื่อมกับคนสมัยใหม่ติดง่ายอ๋อแคนอีสานโอ้ยแคนไทยแคน Southeast Asia แคนเอเชียแคน มันเป็นมากกว่าความเป็นดนตรีอีสานไปแล้วอะ
บ่ว่าตั้งแต่อีสานบ่ว่าแต่ไสฟังได้เบิดหูจัก Lai Khaen ชัดเจนเบิด มันเป็นดนตรีโลก
G
เดี๋ยวลองเอาแคนมา convert แล้วสับ
เออลองดู แคนได้อยู่ ลองเป็นเสียงแคนไหมว่าจะเป็นไงเราไม่เคยลอง
ได้
เออ ก็น่าจะเข้าอยู่บ้าง
แต่เข้าอยู่ ก็จะมีแบบพวกก็เริ่มต้นการเป็นนักดนตรีของผมน่าจะประมาณช่วงเด็กๆเลยครับเพราะว่าเราเติบโตกับบรรยากาศแบบต่างจังหวัดผมเป็นคนชัยภูมินะครับแล้วก็เราฟังดนตรีตั้งแต่เด็กๆหลากหลายลูกทุ่งหมอลำเพลง สตริงเพลงป๊อปสมัยก่อนอะไรเงี้ยเพลงฝรั่งด้วย น่าจะช่วงประมาณมัธยมต้นครับรู้ว่าตัวเองชอบดนตรีจริงๆ ตอนนั้นอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกที่จะเรียนดนตรีในชมรมดนตรี จับพลัดจับผลูว่าเอ้ยอยากจะเรียนสายไหนตอนมัธยมปลายก็เลยเลือกมาเรียน ดุริยางคศิลป์มหิดล โดยเป็นเลือกเอกเครื่องดนตรีก็คือดนตรีพื้นบ้านอีสานครับ แล้วก็ตอนสมัยช่วงเรียนอยู่ที่มหิดลเองก็ได้ทำงานได้ทดลองทำดนตรีร่วมสมัยบ้างดนตรีอื่นๆแนวอื่นๆบ้างที่นอกจากแบบแนว traditional อะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบเป็น ตัวจุดชนวนให้เราว่าเฮ้ยดนตรีที่เราทำอยู่อ่ะมันสามารถไปประกอบกับแนวอื่นๆผสมกับอะไรอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยครับ เขาว่าลองดูเดี๋ยวลอง
จะชอบลืมไอ้ดอกสุดท้ายอ่ะพอมันไม่มีคิวเออจะแบบว่า
ได้
ถ้ามันเล่น unison ไปกับเพลงได้มันน่าจะเท่
ได้ เดี๋ยวเขาว่า
ลองอัดไหมแคนอ่ะเขาว่าน่า
ได้เดี๋ยว ลองเบา session นี้
จะเท่ แล้วถ้าแบบว่าไปออกลำโพงนะแบบวิ่งซ้ายขวาโคตรเท่เลย
เออจริง ถ้าหลายๆคนเคยไป Wonderfruit อยู่แล้วจะรู้ว่า Polygon เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของ Wonderfruit ที่ทุกคนต้องไปเที่ยวงานและต้องไปที่ Polygon เพราะว่าในเรื่องของระบบเสียง Sound System มันเป็นแบบ Immersive ก็คือระบบ 360 องศารอบทิศทาง พูดอีกอย่างหนึ่งว่า Polygon เนี่ยเป็นเวทีสำหรับดนตรีแนวเทคโนโดยเฉพาะ ผมมองว่าดนตรีไทยสำหรับการ mix กับดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ใหม่พอสมควรแล้ว แต่พอเราไป mix กับความเป็น Sound System ที่มันเป็น Immersive เนี่ยมันยิ่งใหม่มากขึ้น เวทีซิกเรตเนี่ย พอแบบเปลี่ยนวงเสร็จแล้วคนหายไปหมดเลย ผมก็เครียดแล้ว5 ทุ่มด้วย ผมว่าเขาน่าจะไปเวทีหมอลำหรือไปเวทีโพลีกอนแน่เลยอะไรเงี้ย แต่ด้วยความเป็นเสียงพิณเสียงแคนนะครับพอมันขึ้นแล้วคนมันขึ้น แล้วบวกกับมันดึกแล้วอ่ะ พลังของความ Wonderfruit อะครับ
ดีใจที่เขาได้จากพ่อไปลูก ดีใจที่เขาถ่ายทอดจากพ่อไปได้ครับผมเป่าแคนดีแล้วก็เป็นคนที่ความจำเก่งครับพ่อก็ฝึกให้เราจนเป็นครับแต่ว่าวิชาทั้งหมดพ่อก็ถอดให้เราเบิด ทั้งอ้อมเลยครับถอดเบิดความรู้ต่างๆพ่อก็ให้อยากให้เราได้เนาะต้นตระกูลเนี่ยครับผมเราเป็นคนดีครับเป่าแคนเก่งครับผม
หมอแคนรุ่นใหม่ๆ กับเป่า เขาเจ้ากับเป่า ได้สุไล เพลงไทยได้เพลงสากลได้ เขาเจ้าเป่าได้สุไลก็ภูมิใจนำเพิ่นอยู่เพราะว่าเป่าได้เพราะว่าผมเป็นผู้เฮ็ดก็สิภูมิใจคัก <laughs>
เป็นไมค์ clip-on ครับของแซกครับ ครับ พี่พุทธครับเอาไมค์เอา gain ไมค์ผมขึ้นหน่อยพี่ ได้ยินคิวกันไหมเอ่ย โอเคทีนี้มันจะก่อนมันเข้ามันจะหยุดหนึ่งมันจะหยุดหนึ่งบาร์นะ มันต้องหยุดหนึ่งบาร์นะมันต้องหยุดหนึ่งบาร์ กว่าจะมาถึงตอนนี้ครับเราฝ่าฟันอะไรมาเยอะ พอพูดณตอนนี้ที่มันพอที่จะมีแล้วหรือว่าพอที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อะ ถามว่าลำบากไหมไม่ได้ลำบากครับ แต่ว่าถ้ามองย้อนไปจริงๆลำบากพี่ มันผมมองว่ามันไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายได้หรอก
ผมคิดว่าตอนนี้กระแสของ ดนตรีอีสานเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าเราจะไประดับโลกยังไง ถามว่ามันไปได้ไหมไปได้ ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าพื้นฐานหลายอย่าง ที่ในความเป็นดนตรีอีสานคือหนึ่งมัน pop music สองความเป็น diatonic ในตัวมันมันไม่ต้องปรับอะไรมากมาย อันที่สามความเสรีในการที่นำไปใช้
เพราะว่าแคนเองไม่ได้ถูกเอาไปใช้ในรูปแบบของ ในขนบดั้งเดิมซะทีเดียว มันถูกเอาไปใช้กับความเป็นอุตสาหกรรมป๊อปถูกเอาไปใช้ในเพลงแบบ experimental การ improvise การเอาเสียงแคนไป convert ให้เป็น sound อื่นๆที่ไม่ใช่เสียงแคนแบบ traditional อย่างเดียวนะ
มันถูกนำไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นมันสามารถไต่ไประดับโลกได้ โดยที่รัฐควรจะให้การสนับสนุนในการที่จะหาพื้นที่หาเวที หาประเทศ ให้กับ นักดนตรีอีสานเขาไปเปิดการแสดง
ถูกต้องครับตอนนี้วงต่อไปของเราก็เ
ต่อไปเลยจริงๆค่ะ ขอ sound check สักรอบได้ไหมพร้อมที่จะเจอวงต่อไปหรือยัง
ต้นตระกูลจะอยู่ยังไงกับวงการดนตรีไทยดนตรีอีสานณปัจจุบันแล้วต้นตระกูลจะทำอะไรต่อไปในอนาคตผมก็คิดนะพี่ว่า มันจะไปไงต่อวะเราต้องการอุ้มวงการดนตรีหรือเปล่าผมไม่ได้ยิ่งใหญ่พอที่จะเป็นคนอุ้มวงการดนตรีหรือทำให้ดนตรีอีสานแข็งแกร่งโหเป็นไอดอลผมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับผมคิดแค่ว่า สิ่งที่ผมทำแล้วผมมีความสุขอ่ะ มันน่าจะทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยมั้ง อาจจะเป็นส่วนเล็กๆทำให้เขารู้สึกว่าสนุกก็ได้หรือ โหย คนนี้มันทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วคนอื่นอยากทำตามก็เป็นไปได้นี่คือผลลัพธ์เนาะแต่ผลที่ผมอยากทำจริงๆคือ ผมอยากมีความสุขกับสิ่งที่ผมทำแล้วมันไม่เหมือนใครอ่ะ ผมมองว่าความไม่เหมือนใครนี่แหละมันทำให้เราแตกต่างแล้วทำให้เรามีในสิ่งที่เราไม่เหมือนใคร
อันนี้คือเสียงตามสาย จากอ้ายต้นตระกูลนะครับเด้อ กราบสวัสดีมิตรรักแค้นเพนสุภูสุคน พร้อมแล้วบ่เนาะสิไปมัวน้ำกันเบอร์นี้ผู้ใดพร้อมแล้วส่งเสียงสวดๆจากบาทเลยครับพี่น้อง เอาละบ่ เอาเด้อ มาพอดหนาห้าน้ำกันครับพี่น้องมา
คอนเซปต์หนึ่งที่ผมใช้ตลอดเลยคือสิ่งที่ต้นทำอะครับ มันไม่ใช่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่การทำลาย ของเดิมที่มันมีอยู่แต่มันคือการทำให้ของเดิมที่มีอยู่เนี่ยถูกเชิดชูและถูก ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้น มันคือการต่อยอดและการเชิดชูสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทำไว้อยู่แล้วเนี่ยให้มันสูงส่งมากยิ่งขึ้นให้มันดูภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้น
คือมันบรรเลงยังไงก็ได้มันเป็นแคนหมด ฝรั่งจะเอาไปเป่าแบบฝรั่งมันก็เป็นแคน มันไม่เคยถูกตั้งคำถามว่ามึงเล่นผิดหรือเปล่าวะ อันนี้คือหัวใจของดนตรีอีสาน ดนตรีอีสานไม่ได้ถูกตั้งคำถามว่าอะไรผิดอะไรถูก แต่เล่นเพราะไหม อยากเต้นไหม สนุกไหม ดีไหม โอเคไหม อย่างนี้ได้ไหมเอาสิ ทำได้หมด ไม่จำกัด มันจึงเป็น L-pop หรือลาวป๊อปมาตั้งแต่รัชกาลที่ 4
ความเป็นลายของต้นตระกูลเนี่ยคือ คนฟังต้องรู้สึก สนุกก็ต้องสนุก ออนซอนก็ต้องออนซอน เศร้าก็ต้องรู้สึกเศร้า ม่วน จวดก็ต้องรู้สึกจวด
ผมเชื่อว่า ดนตรีพื้นบ้านที่เป็นอีสานเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะอยู่ได้ทุกแนวดนตรีหรือทุกงานทุกอะไรต่างๆมันอยู่ได้หมด หมายถึงเราแค่อยาก สื่อสาร ตัวตนเราผ่านเสียงแคนหรือผ่านดนตรีพื้นบ้านหรือเสียงที่เราได้ยินเราแค่อยากพัฒนามันไปอีก เสียงแคนมันไปอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ในแนวเพลงอะไรยังไงมันก็เป็นเสียงแคนเหมือนเดิม
เห็นความซับซ้อนของเครื่องดนตรีนี้ไหมครับ ว่ามันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพียงแค่ตรรกะง่ายๆที่เรารู้จักกันปัจจุบันแต่มันซ่อน อะไรบางอย่างที่อยู่ในเครื่องดนตรีชิ้นนี้เอาไว้เพื่อให้เราตีความตีปัดปริศนาของเครื่องดนตรี แล้วทำให้เราก็เกิดความเข้าใจว่า มันจึงเป็นเครื่องดนตรีในพิธีกรรม